สวัสดีครับ วันนี้เจอกับพี่กีต้าร์นะครับ วันนี้พี่กีต้าร์จะมาเล่นเกมทำลายโลกนะคะ จำชื่อไม่ได้อีกแล้ว เรานี่อะไร ถ้าเราหมดล่ะ สะอึกอยู่นะครับ ต้องดูโฆษณาอย่างนั้นหรือ ทำไมไม่เห็น มนุษย์เกิดอะไรขึ้นเลยอ่ะ ไม่เห็น มีอะไรเกิดขึ้นเลย เดี๋ยวแล้วควันนี่อะไร สปีดก่อน เร่งเวลา ทำไมมันกดไม่ได้ เลยล่ะเนี่ย แล้วเอาน้ำแข็งพ่นที่ดวงอาทิตย์ได้ไหม ลองดูสิ จะ เฮ้ยได้ แต่มันจะเกิดอะไร โลกละลาย แตกตายแอะ เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนมันต้องใช้อะไรอีกนี่ นี่ก็เร่งเวลาแล้วนี่เหมือนมันผิดพลาด เร่งอีก แล้วนี่อะไร ฮะเอาจริงดิ รู้ได้ เราทำอะไรดวงอาทิตย์ไม่ได้แล้ว สงสัยเรา เดี๋ยวนะนี่อะไร เอาจริงเอาจริงเอาจังเอาจังเอาจริง เอ้า ไม่เห็นมีอะไรเกิดขึ้นเลย งั้น ลองอันนี้แล้วกัน เอ้าไม่ระเบิดอ่ะเป็นไปได้ยังไงอ่ะโลกมันแข็งแกร่งขนาดนี้เลยเหรอ ตายหมดทั้งโลกแหละ แต่ขอบอกเลยว่า เกมนี้ ไม่สามารถเอาไปอ้างนับได้นะครับ เอาไปอ้างไม่สามารถเอาไปอ้างอิงได้ นะครับ มีดาวใหม่ ดาวนี่คือดาวอะไรอะ เขาเพิ่งครบไหม หรือว่าคนสร้างเกมเขาทำมั่ว ดาวดวงนี้ก็ไม่มีสิ่งมีชีวิต เอา เร่งเวลาทำไมมันนานจัง เรียบร้อย3 2 1ตุ้ม โอเค เรียบร้อย อุ้ย โอ้ย มันนานมาก อุ้ย อยู่ค้าง เกมค้าง อุ้ย เกมมันช้า กว่า จะหมด อุ้ย อุ้ย นานมาก ขอบอกเลยว่าตอนนี้ต้องมาเข้าเกมใหม่อีกแล้ว มันช้าเหลือเกิน ค้างอีกแล้ว ค้างอีกแล้วใช่ไหม แล้วนี่อะไรความหนาวเหรอ หนาวจริงๆนะนี่ ไม่รู้ว่ามันมีจริงหรือเปล่านะคะอันเนี้ย ชีวิตจริงมีเปล่า ใครเคยเห็น อุ้ย มันก็เสียชีวิตได้แล้วเหรอ ทำไมตอนแรกไม่เห็นมีอะไรเกิดขึ้นเลย ก็ต้องกดรัวๆนี่นะ
จ้าเว้ากับใคร ฮะ เว้าคนเดียวเหรอ
แมนค่ะ